ก้องซด พชร์มู
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมชาวก้องซดพชร์มูฮะ
วันนี้ก๊อฟแก๊บค่ะ
เจิ้นครับ แต่ว่าวันนี้ฮะพี่อ๊อฟแก๊ปเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อ่า เราอยู่ที่ที่ไหนดีนะ
ได้ข่าวว่าที่ที่คุณเคยมา
ใช่ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่นะคะเลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์ค่ะลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากนะคะกับที่นี่ค่ะเรือนพระปัณณวิชญ์ค่ะซึ่งสร้างโดยนะคะอาจารย์เชียงปัณณวิชญ์นั่นเองน้องเจิ้น
ครับ บอกเลยครับใครที่เป็นสายพระพิฆเนศนะครับหรือว่าเป็นสายมูตัวจริงเนี่ยอย่าลืมครับติดตาม
ค่ะ
อี พี นี้ได้เลยนะครับแล้วก็ท่านอาจารย์เชียงเนี่ยท่านยังมีอีกหนึ่งฉายาด้วยนะท่านคือเจ้าของฉายามูเตลูสายขาวนั่นเองครับบอกเลยนะครับว่าคนดังระดับประเทศไม่ว่าจะเป็นดารา
เอ อ ค่ะ โอ้โห ค่ะ ค่ะ
นักการเมืองนะครับหรือว่า
ผู้จัดละครเนาะต่างๆ
ผู้จัดละคร ให้ความนับถืออาจารย์เชียงมากเลย
แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าแล้วอาจารย์เชียงอยู่หรือเปล่าเจิ้น
ใช่
มาได้นัดอาจารย์เขาไว้หรือเปล่า
เขาเขาล็อกประตูแล้ว
เขาล็อกประตูแล้วจะเข้ายังไงอะ
ครับคุณคุณต้องใช้เส้นสายในการตะโกนนะฮะ
อาจารย์มาหาอาจารย์เร็วค่ะอาจารย์อาจารย์
ใครใครอะใครใครหนึ่งคนอะ
อาจารย์อาจารย์
อยู่ไหนนะ
เอ้า
อาจารย์เชียงสวัสดี
อาจารย์สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
ค่ะ
โถน่าสงสาร
อาจารย์อยู่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวจริงเสียงจริงค่ะ
เปิดประตูหน่อยให้ให้ม่อนม่อนกับผาเขาเปิดประตูหน่อย
อ่าโหอลังการมาก
โอ้โห อันนี้ระบบ automatic เลยนะคะ
ออโต้มือจ้ะ
นะฮะ แมนนวล
manual ค่ะ
<laughs> แมนนวลครับแมนนวลนะ
มือของสุดหล่อนะคะอ่า
อ่าครับผมครับ
อาจารย์อยู่ด้านในค่ะตามมาเลยค่ะ
งั้น เราไปหาอาจารย์เลยนะคะ
โอ้โหสวัสดีค่ะอาจารย์เชียง
อาจารย์สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดี
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตนะคะ
เชิญจ้า
นั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งไหนอะ
นั่งนี่ครับนั่งนู่นนั่งนู่นนะ
อ๋ออย่าสิ
ใกล้ๆใกล้ๆ
อ่ะโอ้โห
นี่ครับ
เชิญเลยจ้ะก๊อฟ
อาจารย์นะ
เอามา
อ่ะ
ส่วนหนูนั่งบนหินเลยลูกตาม
ผมนั่งบนหินเลยเหรอโอเคโอเคครับฐานะอันดอนนะ
ตามฐานะลูกตามฐานะ ของหนูต้องแบบ
ฐานะอันดอน
ฐานะดอนหนูสูงต้องนั่งบนหิน
เออ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะวันนี้ค่ะถือว่าเป็นเกียรติของเราสองคนมากเลยนะคะเจิ้นค่ะที่ได้มาพบกับอาจารย์เชียงนะคะสวัสดีอีกรอบค่ะ
ครับ ใช่ครับ
สวัสดีเป็นทางการ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์เชียงค่ะอยากถามถึงค่ะเรือนนะคะพระปัณณวิชญ์เนี่ยสร้างขึ้นมาได้ยังไงคะ
ต้องบอกว่าสร้างมาจากความศรัทธา
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าไม่มีศรัทธาก็จะสร้างขึ้นมาไม่ได้มันไม่พอจะนั่งสวดมนต์กันแล้วที่บ้านเดิม
จริง เพราะลูกศิษย์เยอะจริงๆ
ลูกศิษย์เยอะจริงๆตอนนี้ลูกศิษย์หลายๆท่านก็เลยลงความเห็นว่าอาจารย์ควรจะขยับขยาย
ครับ
เราก็เลยหาที่ดินกันได้มาสองไร่ก่อนแล้วก็ค่อยๆมาสร้างกันทุกจุดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้นไม้ทุกต้นนี่มีเจ้าภาพหมดไฟแชงเดเลียมีเจ้าภาพบ่อยังมีเจ้าภาพเลยบ่อปลาบ่อพญานาค
ค่ะ อันนี้คือเจ้าภาพก็คือเหมือนพลังศรัทธาของลูกศิษย์เลย
พลังศรัทธาของลูกศิษย์ที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ครับ
แล้วไม่ลืมอาจารย์
เจิ้นค่ะที่เรามานั่งอยู่อาจารย์เชียงก็บอกนะคะว่าต้นไม้ก็มี
ฮะ
เจ้าภาพมีที่มาที่ไปยังเอาคู่นี้ก่อนก็ได้มีเรื่องเล่ามีตำนานนิดหน่อยเล่ากันนิดหน่อยเขาเรียกว่าต้นชุมแสงจะมีต้นฝั่งนู้นเห็นไหมคู่กัน
ที่มาที่ไปมีเจ้าภาพด้วย ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อยู่ฝั่งตรงข้ามคู่กันคืออาจารย์อะถ่ายฟีดใน Facebook แล้วปรากฏเจอหุยเป็นต้นชุมแสงที่เหมือนกับพญานาคเลย
ครับ
เสร็จก็เลยตั้งใจว่าจะเอามาคืนนั้นก็ฝันฝันว่าเหมือนเป็นแบบเทพบุตรนะใส่ชุดผ้าไหมสีเขียวๆเลยนะแล้วเทียร่าเนี่ยเป็นเหมือนกิ่งไม้ขัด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 กันเป็นกิ่งไม้เสร็จตอนนี้ปุ๊บเห็นหนึ่งคนเป็นผู้ชายละแต่อีกองค์หนึ่งเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นผู้หญิง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใส่ผ้าถุงลายแต่งตัวคล้ายๆกันแต่ทำท่าแบบเนี้ยตอนแรกก็คือเหมือนแบบเหมือนอายอะไรเงี้ยสักพักก้มหน้าลงแล้วแบบ เหมือนซับน้ำตาเหมือนโขนอะแล้วก็เหยียบเงี้ย อาจารย์ก็เลยถามที่ร้านเขาว่ามีคู่หรือเปล่าเขาบอกว่ามีอยู่กันคนละฝั่งห้วยแล้วล้อมออกมาเป็นอยู่บนที่ดินของชาวบ้านแล้วในฝันน่ะมันสุดยอดเลย เห็นกันมากว่าร้อยปีมีเสียงนี้นะเห็นกันมากว่าร้อยปีหรือคานี้ต้องจากกันปรากฏเล่าเรื่องนี้ให้เจ้าของสวนฟังเจ้าของสวนร้องไห้เลยนะ
ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าที่อาจารย์ทำท่าเนี้ย เขารดน้ำต้นไม้ทุกวันเขาทำท่านี้จริงๆเนี่ยก๊อฟมาดูสิหนูมองตรงนี้จะชัดเจนหนูเห็นครึ่งวงกลมไหมเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหมปึ๊บอ่ะ
ค่ะ อา
อ๋อ
และคุณเห็นแขนที่เหยียดออกไปไหม
ครับ
ขนลุก
พอฝั่งนู้นคุณเห็นไหม ชุมแสงฝั่งนู้นเหมือนพญานาคเหมือนอ้าปากเหมือนแซวสาวเจ้าสาวเจ้าก็อายอ่ะ
ครับ อ๋อ
อันนี้คือแค่ด้านหน้านะพี่เจิ้น
อันนี้ ด้านหน้านะ
อาจารย์เชียงค่ะวันนี้มาแล้วเนาะ
ด้านหน้าจะขนาดไหน
อยากเข้าไปในเรือนพระปัณณวิชญ์มากเลยค่ะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างในนี้มีอะไรบ้าง
มีพระพุทธรูปโบราณตามมาเลยครับครับเออ
อ้าวมาเลยค่ะ สะดุดตาก่อนเข้าเรือนพระปัณณวิชญ์ค่ะ อันนี้คือมีพญานาคด้วยอะ อยากให้อาจารย์เล่านิดนึงได้ไหมคะเนี่ย
แสดงว่าเป็นคนศรัทธาพญานาคเจ้าศรัทธาพญานาคไหม
ค่ะ
ศรัทธาครับ
ก็คือเอาง่ายๆว่าอาจารย์ได้ไม้พูนทรัพย์ต้นนี้สองร้อยกว่าปี มีเจ้าภาพแล้วเจ้าภาพเขานับถือพญานาคมากแล้วมันมีเรื่องแปลก
ค่ะ
เขาบอกว่าอาจารย์พอต้นไม้มานะเงินเข้ามาหาเขาเขามาเป็นเจ้าภาพถวายใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
เงินลูกค้าต่างๆที่เขาทำการค้าอะไรต่างๆก็สำเร็จกันเต็มไปหมดแต่เขาบอกว่าเหมือนจะเห็นพญานาคด้วยอาจารย์บอกเฮ้ย
ค่ะ
อาจารย์จะสร้างพญานาคอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วอาจารย์ให้อาจารย์กบอาจารย์สุนทรใจบุญเป็นปฏิมากรมาปั้นเนี่ยหนูมาดูนี่แล้วมีเรื่องแปลกเออมีเรื่องแปลกอาจารย์ตั้งใจจะให้พญานาคเนี่ยเลื้อยจากฝั่งนู้นมาทะลุโพรงเล็กนี้แล้วออกไปมององค์พ่อ
ครับ โอ้โฮ วิจิตร
ค่ะ
อ๋อ
แต่ในเรือนพระเราอ่ะมีพระพุทธรูปโบราณอายุหลายร้อยปี
ครับ
ปรากฏพญานาคเนี่ยรักพระพุทธเจ้ามาก
ค่ะ
หนูเชื่อไหมท่านจะไม่ยอมมองพระคเนศตรงๆอย่างเดียวท่านขอหันไปมอง
อ๋อ
อ๋อ
บุษบกมองพระพุทธเจ้าด้วย
ใช่ ๆ ๆๆค่ะ
แล้วหนูดูนี่พอเอามาประกอบนี่ปั้นสดนะตอนวัดวัดอย่างดีต้องมองตรงๆคุณเห็นไหมเบียดกับรากแล้ว
ใช่
ครับ
คือบิดไม่ได้บิดปุ๊บหักเลย
ไม่ได้แล้วอา บิด
กลายเป็น
อืม
ไม่ได้แล้ว
ว่าท่านเซตตัวท่านเองว่าขอให้ฉันได้มองพระพุทธเจ้าด้วย
โอ้โฮ
เจ้าภาพถูกรางวัลที่หนึ่งสามสิบล้าน ไม่ได้พูดนี่คือความจริง
อาจารย์
เจ้าภาพเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องคุณแบงค์คุณแบงค์คุณแอนถูกหวยกี่เท่าไหร่นะ เห็นไหม
โอ้โฮ
เขาเป็นญาติกันเป็นคู่เขยกันผมว่าคุณตั้งแต่เกิดมาคุณไม่เคยเจอผมก็ครั้งแรกในชีวิตเป็นเป็นต้นไม้สองชนิดอยู่ในต้นเดียวกัน
งั้นไปเลยดีกว่าไหมอาจารย์
อ๋อ
นี่คุณ
ทั่วประเทศเลย
ถึงแล้วใช่ไหมอาจารย์
ถึงแล้วต้นนี้เลย
ชื่อต้นอะไรคะอาจารย์คะ
ชื่อว่าพญาขามพูนทรัพย์ลำต้นขึ้นมาเนี่ยคุณเห็นไหมลำต้นมันขึ้นมาบืดแล้วก็ขึ้นไปนี่คือต้นพูนทรัพย์แต่คุณดูปลายนี้สิ
ครับ อ๋อ
ใช่ มันมา
เป็นมะขาม
ใบมะขามใบ
ต้นมะขาม
อาจารย์ยังหาคำตอบไม่ได้เลยว่าเขามายังไงก่อนที่จะได้มามีคนอยากได้เยอะมาก
มะขาม ครับ
แต่เหมือนเทวดาที่รักษาเนี่ยตามความเชื่อของอาจารย์เนี่ยไม่น่าจะไปถามทำไมรู้ไหมเขาก็จะมีเหตุที่ให้มันติดติดขัดขัดยกเคนไม่ขึ้นสลิงขาด
มันอืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยชื่อว่าพญาขามพูนทรัพย์
โอ้โฮ โอเค
โหอาจารย์ค่ะนี่เรากำลังเดินนะในพื้นที่นะคะของเรือนพระปัณณวิชญ์นะคะ ทุกอย่างนะคะไม่ใช่ที่จะเกิดขึ้นเองได้ง่ายๆนะคะ มันอยู่ที่พลังแห่งศรัทธานะคะ
ครับ
ไม่มีความว่าบังเอิญ แล้วตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่หน้าเรือนพระปัณณวิชญ์แล้วนะคะ แต่อาจารย์ขา
ทำไมอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
อ้าวไม่หมดไวจัง
ก็หนู ก็หนูกับเจิ้นไปกินข้าวกันมาน่ะ
เพราะว่าเราเห็นนะคะถึงแบบภายนอกนะคะ ว่าอลังการแล้วข้างในค่ะ อลังการยิ่งกว่าศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่านะคะ ซึ่งคุณผู้ชมค่ะพรุ่งนี้ยังอยู่กับอาจารย์เชียงกันต่อ
ครับ
นะคะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์เชียงก่อนดีกว่านะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
อย่าไปไปไหนนะครับพรุ่งนี้เจอกันต่อค่ะ
ขอบคุณนะครับ